สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ปลัดกระทรวงกลาโหม คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยภริยา นายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้แทนสมาคมภริยา ข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม คณะกองทัพไทย ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคู่สมรส คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข คณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข และข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารและข้าราชการของกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหาร คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย คณะกรรมการ คณะผู้บริหาร และพนักงานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ คณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี คณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัล คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน คณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนราชวินิตมัธยม คณะกรรมการและสมาชิกมูลนิธิราชวินิตมัธยม คณะกรรมการและสมาชิกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิตมัธยม คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนราชวินิต คณะผู้บริหาร ข้าราชการครู สมาคมนักเรียนเก่า สมาคมผู้ปกครองและครู และนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการอำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะกรรมการอำนวยการสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการเรื่องราชบัณฑิตมองไกลนำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการเนื่องในการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีราชบัณฑิตยสภา จัดในหัวข้อราชบัณฑิตมองไกลนำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อนเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้สร้างความร่วมมือระหว่างสมาชิกของราชบัณฑิตยสภาและผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกรวมถึงบุคลากรจากภาครัฐและเอกชน เพื่อศึกษาแนวทางแก้ปัญหาและป้องกันผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภาวะโลกร้อนและ พี เอ็ม สองจุดห้า จัดทำเป็นเอกสารข้อเสนอแนะและแนวทางแก้ไขนำเสนอต่อรัฐบาลให้พิจารณาดำเนินการให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและเป็นรูปธรรมมากขึ้น โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาบทบาทหน้าที่ของราชบัณฑิตยสภาและนิทรรศการผลกระทบของภาวะโลกร้อนและความพร้อมในการรับมือปรับตัวของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งราชบัณฑิตยสภาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เพื่อค้นคว้าวิจัยแลกเปลี่ยนความรู้พัฒนาและอนุรักษ์ตลอดจนให้บริการทางวิชาการที่เป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ปัจจุบันราชบัณฑิตยสภามีอำนาจหน้าที่ให้ความเห็นคำแนะนำและคำปรึกษาทางวิชาการแก่นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีรวมถึงประสานงานทางวิชาการกับองค์การและสถาบันทางวิชาการอื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนและรับพระราชทานพระโอวาทประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสด็จออกณอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำนักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประกอบด้วยวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และนักศึกษาโครงการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์รวม สี่ร้อยยี่สิบห้า คนเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ในการนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตนและศึกษาเล่าเรียนเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติความว่า
เพื่อร่วมกัน พัฒนาประเทศชาติ
ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเรื่องของการศึกษาที่พระราชทานไว้ว่า
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เล็งเห็น ถึงความสำคัญ ของการให้ความรู้ ส่งเสริมทักษะ
การศึกษาหาความรู้สำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้เกิดฉลาดรู้คือ
การวิจัย และปลูกฝัง ความมีจิต
รู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆโดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ
สาธารณะ และจิตที่เมตตา
การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่าจะยึดเป็นหลักอย่างน้อยสองประการประการแรกเมื่อจะศึกษาสิ่งใดเรื่องใดให้รู้จริงควรจะศึกษาให้ตลอดครบถ้วนทุกแง่ทุกมุมไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอนหรือเพ่งเล็งเฉพาะแต่เพียงบางแง่บางมุม
ต่อผู้อื่น เพื่อสร้าง บุคลากร ของ การศึกษา ที่ พระราชทานไว้ว่า การศึกษา
อีกประการหนึ่งซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอคือ
หาความรู้ สำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษา
ต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆด้วยความคิด
เพื่อให้เกิด
จิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติและเที่ยงตรงเป็นกลาง
ฉลาดรู้ คือรู้แล้ว
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าก่อตั้งสถาบันการศึกษาแห่งนี้
ให้ตลอด ครบถ้วน ทุกแง่ทุกมุม
ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาทุกท่านจะใช้เวลาและโอกาสอันมีค่านี้
ไม่ใช่เรียนรู้ แต่เพียงบางส่วน
สั่งสมความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญอย่างฉลาดและมีสติประสบความสำเร็จในการศึกษาตามที่มุ่งหวังและเป็นบัณฑิตที่มุ่งมั่นทำความดีมีเมตตาและสามัคคีเป็นทรัพยากรของมนุษย์ที่มีค่า
บางตอน เป็นกลาง พระบาทสมเด็จ พระ
และสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเองครอบครัวและประเทศ
บรม ชนกาธิเบศร มหา
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นโรงเรียนตัวอย่างชายประจำมณฑลจันทบุรีปัจจุบันเป็นโรงเรียนสหศึกษาอยู่ในเครือข่ายสถาบันการศึกษารัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สองพันแปดร้อยสิบห้า คน จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีเปิดห้องปัญญารัตนะชื่อขึ้นตามปรัชญาประจำโรงเรียนคือปัญญาณรานังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะของนรชนใช้เป็นห้องจัดประชุมและห้องจัดแสดงผลงานต่างๆและเกียรติยศของครูและนักเรียนรวมทั้งด้านการศึกษาอื่นๆ